ความคืบหน้าจากกรณีเรือภัทรพัณณ์ซึ่งเป็นเรือบรรทุกน้ำมันปาล์มขนาดใหญ่ถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นบริเวณชายหาดปลายแหลมสนอ่อนแหลมสมิลาล่าสุดวันนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ติดตามการกู้เรือลำนี้พบว่ามีความคืบหน้าไปมากแล้วบริเวณชายหาดปลายแหลมสนอ่อนที่เรือเข้ามาเกยตื้นคลื่นลมกลับสู่สภาวะปกติมีคลื่นพัดเข้าหาฝั่งเพียงเล็กน้อยขณะนี้บริเวณโดยรอบลำเรือได้มีการขุดทรายลึกประมาณ4 เมตรออกไปแล้วโดยนำทรายขึ้นมากองไว้เป็นภูเขาไว้บนชายหาดเป็นจำนวนมากส่วนบริเวณด้านหัวเรือเรือแบ็คโฮก็เร่งขุดร่องน้ำเพื่อให้เรือดูดทรายสามารถเข้าถึงบริเวณหัวเรือเพื่อดูดทรายใต้ท้องเรือให้ลึกประมาณ4 เมตรและยาวจากหัวเรือไปประมาณ100 เมตรเพื่อให้ไปเจอกับความลึกตามธรรมชาติที่4 เมตรกลางทะเลในวันนี้นายเรวัต โพเรืองผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 4 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ที่เรือภัทรพัณณ์เรือบรรทุกน้ำมันปาล์มที่มาเกยตื้นเพื่อดูความคืบหน้าในการทำการกู้เรือรวมทั้งเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนนายเรวัตกล่าวถึงความก้าวหน้าของการกู้เรือบรรทุกน้ำมันปาล์มที่มาเกยตื้นว่าในเรื่องนี้เป็นความห่วงใยของท่านรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่าโดยท่านได้กำชับเรื่องนี้มาว่าการกู้เรือต้องเป็นไปตามแผนซึ่งแผนเราได้มีการกำหนดไว้ประมาณวันที่ 20 กุมภาพันธ์ก็จะแล้วเสร็จและจะไม่มีสภาวะสิ่งแวดล้อมในเรื่องของกองทรายเมื่อกู้เรือออกจากชายหาดเสร็จแล้วก็จะมีการปรับสภาพพื้นที่ให้เรียบร้อย
รอบหมดแล้วใช่ไหมฮะ ความก้าวหน้าของการกู้เรือนี้เป็นไงครับ
ครับขอเรียนอย่างนี้นะครับเรื่องนี้เป็นความห่วงใยของ ท่านรักษาการอธิบดีกรมเจ้าท่านะครับท่านสรพงษ์ซึ่งท่านกำชับเรื่องนี้มาว่าการกู้เรือเนี่ยต้องเป็นไปตามแผนนะครับซึ่งแผนเนี่ยเรากำหนดไว้ประมาณที่ 20 กุมภาพันธ์ให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็ต้องไม่มีภาวะสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเรื่องของกองทรายเนี่ยขอเรียนว่าเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับส่วนเรือเนี่ยขั้นตอนก็เป็นไปตามแผนนะฮะก็มีทั้งรถแบ็คโฮเข้ามาเปิด ไอ้หน้าดินที่มันตื้นรอบๆตัวเรือนะครับ แล้วพอถึงตัวเรือปุ๊บเนี่ยก็จะใช้เรือดูดในการดูดเข้าไปใต้ท้องเรือเนี่ยเพื่อให้ได้ลงน้ำประมาณ 4 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวประมาณสัก100 เมตรนะครับ เพื่อออกไปในส่วนที่มันเป็น ความลึกของธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะทำการตรวจสอบสภาพตัวเรือทั้งด้านบนและก็ในใต้น้ำนะครับว่าปลอดภัยแล้วถึงจะ ให้ใช้เรือได้นะครับซึ่งความคืบหน้าก็ตามที่นักข่าวเห็นนะครับ ก็ทางเจ้าท่าก็มาตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปัจจุบันนะครับ
ครับ กำหนดออกแน่นอนประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ 20 ครับ
อืม
ให้เวลา 20 ครับก็คือถ้าเป็นได้เนี่ยจะให้เสร็จของกู้เรือน่าจะภายใน 17 นะฮะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็คือปรับพื้นที่สภาพให้เรียบร้อย เพื่อให้ธรรมชาติชายหาดกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิม
อืม